จารหมีต้องเริ่มต้นใหม่อย่างสวยงามใครเขาเกลือกันคลิปนี้รหัสใหม่มันต้องดวงดีเสมอเห็นไหม ตัวนี้แหละยังไงตัวอะไรเฮ้ยมาหรือเปล่า ฮะสำหรับน้องๆพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ไว้ใจได้แล้วก็ราคาถูกเนี่ยก็ต้องร้านนี้เลยทุกคน Junebiko Shop นะฮะร้านเติมเกมที่ไว้ใจได้แล้วก็นี่คนไหนที่มองหาแพ็กเกจเกม Blue Archive อยู่เนี่ยก็นี่เลยนะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้ถูกมากคนไหนที่สนใจก็แนะนำคลิกใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Blue Archive กันอย่างเช่นเคยนะฮะก็ห่างหายกันไปค่อนข้างนานด้วยที่ว่าพี่เนี่ยเครื่องพี่มีปัญหาด้วยเครื่องคอมมีปัญหาแล้วก็ตอนที่ช่วงล้างเครื่องไปเนี่ยผมจำรหัสไม่ได้นะฮะผมก็เลยมาเล่นรหัสใหม่ <laughs> คือผมจำรหัสไม่ได้เลยนะครับโคตรเสียดายเดี๋ยวค่อยไปรื้อฟื้นนะฮะว่าแบบรหัสอะไรไปล็อกอินอีเมลไหนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยไปหากันแต่ว่าวันเนี้ยพี่ก็สมัคร ID ใหม่มาเลยนะครับมาเล่นช่วงนี้คือหาไม่ได้ <laughs> ก็มาเล่น ID ใหม่แล้วกันโดยที่ในเกมนี้นะฮะเขาก็มีการอัปเดต patch ใหม่ก็มีด้วยกันอยู่2ตัวที่จริงคือเข้ามานานแล้วแหละแต่ว่าคือนั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าช่วงนั้นนะคือพี่แบบรหัสมันหายไงแล้วก็ขี้เกียจเล่นก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับไม่ได้ทำคลิปเปิดกาชาแต่ว่าคิดไปคิดมาเฮ้ยเรากลับมาเล่นดีกว่านะครับเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้อะนะคือแบบเจอสาวๆสวยๆอย่างนี้คือมันอยู่ไม่ได้ <laughs> นะ โหจานไม่ค่อยเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูตู้กันดีกว่าว่า2ตัวใหม่เนี่ย2ตู้ใหม่เนี่ยมีใครบ้างนะครับอ่ะ ตัวแรกเลยนะฮะก็เป็นน้อง3ดาวตัวนี้นะครับอาริสึนะครับเป็นตัวละครสายยิงรถถังนะฮะหรือว่าแบบเป็นพวกยิงบอสอ่ะตัวเนี้ยยิงบอสยิงรถถังด้วยที่ตัวน้องเนี่ยถือบาซูก้านะครับในมือคือกระสุนไม่ค่อยเยอะหรอกก็ชักบ่อยๆแต่คือยิงแรงมากนะในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยคือยิงแรงมากนะครับตัวเนี้ยผมอยากได้จัดๆคือหวังว่าน้องจะมานะครับใน ID นี้ <laughs> เพราะว่าพี่อยากได้ไง ส่วนตัวละครตัวที่2เนี่ยคือยูสินะฮะก็เป็นตัวสายแบบเป้าหมู่เป็นตัวละครสายยิงหมู่เป็นวงกลมด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวสายระยะกลางถึงระยะประชิดถามว่าตัวน้องคนนี้ผมอยากได้ไหมเนี่ยผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อ่ะเพราะว่าตัวละครสายเนี่ยมันมีเยอะนะครับในเกม ซึ่งถ้าเทียบกับน้องอาริสึเนี่ยอาริสึเนี่ยจะเป็น มีแค่ตัวเดียวมั้งนะฮะในตอนนี้ของเซิร์ฟ global ที่แบบมันยิงรถถังได้อะมันยิงรถถังมันยิงบอสแรงอ่ะน่าจะมีแค่น้องตัวเดียวในตอนนี้นะฮะส่วนตัวละครอื่นก็เป็น sniper ไปเลยนะถ้าแบบยิงรถถังยิงอะไรแรงอะนะต้องเป็น sniper ไปเลยแต่ว่าน้องคนนี้เป็นบาซูก้าไงมันแปลกใหม่ดีอ่ะผมอยากได้
Yeah.
<laughs> นะฮะแล้วนอกจากตัวน้อง2ตัวนี้แล้วเนี่ย ผมก็อยากได้คืออยากได้หลายตัวอยู่นะครับใน
こんにちは。
ID นี้แทบไม่มีเลยดูดิ
今日は。
คือว่างจัดโล่งมากตัวที่อยากได้นะฮะก็หวังว่า ID เนี้ยจะมีตัวละครสาย PVP บ้างนะอย่างเช่นเจชุน หรือว่าเป็นอิโอริฮารุนะก็ได้มิโดริก็ได้มา ID เนี้ยมีขอมิโดริหน่อยแล้วก็โมโมอินะครับ2ตัวเนี้ยคืออยากได้เหมือนกันนะฮะใน ID เก่าเนี่ยคือผมแบบเกลือมากนะฮะเปิดจนครบการันตีอะถึงจะได้น้องมิโดริมาแต่ว่า ID เนี้ยผมขอให้มันออกไวๆนะฮะน้องพี่ขอให้น้องออกไวๆเพราะว่าพี่อยากได้ นะครับวันนี้ผมจะเปิด7ตูมเหมือนเดิมคือเลข7 นำโชคแล้วก็ถ้ามันไม่ได้เนี่ยถ้ามันไม่ได้ตัวของน้องอาริสึเนี่ยผมก็
遅かったですね。また寝坊。
อาจจะเปิดต่อใน EP 2นะครับเพราะอยากได้มากๆน้องคนนี้ถึงน้องจะเป็นโลลิหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่มันแปลกดีอะคือเป็นบาซูก้าคือผมชอบจัดนะฮะ มาเรามาเปิดกาชากันดีกว่าอัดแล้วใช่ไหมอัดแล้วแหละถ้าไม่อัดก็คงยาวคงพูดใหม่มาครับผมตูมแรกนะฮะแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงขอสีรุ้งเยอะๆขอสีชมพูเยอะๆไปครับผมแล้วก็คนไหนที่อยากได้ร้านเติมเกมเนี่ยก็ขอแนะนำร้าน Junebiko Shop เลยนะฮะแอดมินบริการดีมากนะครับนี่ไงมาแล้วนะครับสีชมพูมาเลยเป็นไง ตูมแรกก็สีชมพูเลยอ่ะครับผมอยากได้น้อง น้องต้องมาแล้วนะน้องอาริสึ ไปให้หัวใจน้องเป็นดวงโตๆเลยไปครับผมมาตูมแรกยังไงกี่ตัวดีกว่าขอ2ตัวโอ้โหตัวเดียวก็ได้ดิครับตัวเดียวก็ได้
給食部の風花です。
โอเคฟูกะนะ
食べたいものが。
ตัวนี้แหละยังไงตัวอะไรเฮ้ยมาหรือเปล่า ฮะ What? โอ้
はい。
ที่ผมเปิดผิดตู้หรือเปล่าเนี่ยจานยูสึมาเฉยโอเคโอเคเฮ้ยแต่ว่า นี่มันนอก rate ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ คือเขารวมกันในตู้เดียวกันเลยเหรอ
私が来てもよかったんでしょうか。
rate อะ ใช่ป่ะ
邪魔だと思います。
เฮ้ยผมเปิดผิดตู้ป่ะเนี่ยทุกคนไม่เปิดผิดใช่ไหม ไม่เปิดผิดนะฮะคือเขารวม2ตู้เนี้ย2ตัวละครใหม่อยู่ในตู้เดียวกันเลยอะทั้ง2ตู้เลยมั้งรู้สึกตู้นี้ก็น่าจะมีตัวนี้แหละนะฮะแต่ว่าจะเป็นการเพิ่ม
おっしゃってください。
rate หรือว่าลด rate ลงนะฮะเพราะว่าแบบมันแยกตู้กันนะแต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> เราได้ตัวตู้ที่2ไปแล้ว ตู้แรกเนี่ยอาริสึเนี่ยคือต้องออกแล้วแหละนะน้องยูสึเนี่ยคือมาแล้ว อาริสึเนี่ยคือต้องมาบ้าง
Please.
ไปครับผมตูมที่2นะฮะเลข7นำโชคหรือเปล่าวันนี้ขอสีลุ้งขอสีชมพูอีกรอบนี่ไง มา2ตัวเลยไหมล่ะ มา2ตัวเลยไหมล่ะฮะ ให้หัวใจดวงโตๆไปเลยจังหวะนี้ไปครับผม มา2ตัวเลยไหม รหัสนี้ ยังไงล่ะ สีลุ้งตัวที่ 2ใน2 ตูม
私が来てもよか。
มาครับผมเปิดเมตารหัสใหม่
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
<laughs> มา ขอยังไง โอ้ชุนโอเค ใช่ป่ะเอาซายะนี่ว่ะชื่อก็บอกอยู่เมื่อกี้ซายะ
さあ登場。
ดูเป็นชุนได้ไงเนี่ย
今回の実験の被験体はどこだ？
ไม่ได้อ่านเลยจานโอ้โห โอเคโอเคโอเคซายะก็ได้มา ผ่าน special อยู่พอดีเลยรหัสนี้
本の中の物語のように
เรียบร้อย
私たちの物語が始まり
ซายะในตำนานตกใจนึกว่าชุนถ้าชุนคือดีใจมากๆอ่ะอยากเล่นเจ๊ชุนมากอ่ะแต่ว่าไม่เคยได้เล่นเลยเซิร์ฟเนี่ย
ます。
มาตูมที่3นะครับทุกคน ไปฮะตูมที่3มาอย่าไปยอมแพ้ดิครับนี่ไงเป็นสีฟ้าในตำนานไม่ได้เจอสีฟ้านี้นานมากมาเปลี่ยนสีไหมไม่เปลี่ยนด้วยโอเคคุยกันได้
本の中の物語のように、
ก็ 2 ดาวมา4ตัวป่ะเมื่อกี้ skip ดิ
私たちの物語が
ยังไง
始まります。
รู้ซึ้งเลยผมนี่รู้ซึ้งเลยไม่เป็นไร ยังเหลืออีก4ตูมมาตูมที่4อย่าไปกลัว จารหมีอย่าไปกลัวเกลือดิใครเขาเกลือกันคลิปนี้รหัสใหม่มันต้องดวงดีเสมอเห็นไหมรหัสใหม่ต้องดวงดีเสมอไงขอเริ่มต้นดีๆบ้างเกมมาครับผมอันนี้ผมขอน้องบาซูก้านะรอบเนี้ยยังไง3ดาวกี่ตัวเอ้ย เหมือนตูมที่ 2 เลยออกตัวที่3 มาตัวเดียวโอเคมา
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためのミレニアム学園。
มีลุ้น มาครับยังไงตัวนี้ยังไงเฮ้ย โอเคได้แล้วเป็นไง
なんて
ผมบอกแล้วรหัสใหม่มันต้องดีเสมอว่ะ
なんて。
ส่วนหลังๆนี่อาจจะเกลือแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยมันต้องดีเสมอเรียบร้อยนะครับก็เป็นน้องอาริสึโรงเรียนวิทย์มิลเลเนียมนะฮะก็เป็นโรงเรียนของนางเอกใช่ปะนางเอกตัวแรกใช่ไหมหรือว่าเกมนี้ไม่มีนางเอก <laughs> เป็นไวฟุแล้วกันนะฮะโอเคเรียบร้อยอาวุธที่ใช้คือ RG นะครับหรือว่าบาซูก้านะ โอเค
ご主人様と一緒に
เป็นไง
楽しい一日を始めちゃおう。
ตูมที่4 ก็มาเลยอะฮะ pick up เรียบร้อยนะครับไม่เกลือนะคลิปนี้แต่ผมขอให้ได้ตัวอีก ขอตัวอีกนะเพราะผมต้องการใช้ลงพวกด่านลงพวก raid boss ไงลง PP ด้วย นะครับมาตูมที่5ไปครับผม อย่าไปยอมแพ้จารหมีนานๆเปิดกาชาทีไงแล้วเป็นไงนะ สีฟ้ามาเลยการันตี2ดาวหรือเปล่าอย่างนี้เปลี่ยนสีโชว์หน่อย ไม่เปลี่ยนสีไง GG เรียบร้อย
私たちの物語が
โอเคได้มาแล้ว น้
始まります。
องแฝดตัวแรกโมโมอิได้มาแล้วนะฮะ2ดาวมาขอเป็นมิโดริอีกสักตัวหนึ่งไปคลิปเนี้ยอย่าไปยอมแพ้รหัสเก่าเด็จารหมีต้องเริ่มต้นใหม่อย่างสวยงามมาเด็ครับตุ่มที่6ยังไงล่ะครับโอ้โหสีฟ้า สีฟ้าอ่อย ต้องพิมพ์ว่าอะไรนะ มิ โอ้ช่างมันแล้วกันไม่ทันละ <laughs> ผมคิดว่าไม่น่าทันว่ะชื่อเนี้ย โอเค โอ้โห2ดาวตัวเดียวซะด้วย
小さいからってなめないで。
skip เลย
将来性はものすごいんだから。
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น้องคนนี้ได้อยู่เป็นตัวแท้งได้นะฮะ ผมต้องการด้วยแหละมานี่คือตูมที่7นะครับตูมสุดท้ายแล้วเป็นสุดท้ายเสมอหรือเปล่า จะสุดท้ายเสมอหรือเปล่ามาครับผมขอน้องมิโดริหรือว่าเจชุนหรือว่าเป็นอิโอริฮารุนะก็ได้ตัวละครสาย PP เนี่ยมาบ้าง ไปครับผมตูมที่7เลข7นำโชค7บาป 7K หรือเปล่านี่ไงเรา เป็นไงเป็นไงฮะเลข7นำโชคหรือเปล่านี่เลข7ตัวเบอร์เริ่มไปเลยจังหวะนี้ไป ขอ2ตัวขึ้นไปได้หรือเปล่า ยังไงล่ะตัวเดียวไง
ゲヘナ学園
ไม่เปลี่ยนสีแล้วด้วย
旧ごきげん
ตัวที่2พีน่านะ ตัวที่3มาดิครับฮารุกะตัวที่ 4ชิมิโกะนะฮะจำชื่อไม่ได้แล้วบางตัว
私が本の二人のように説明や解説が必要
โคโทริโอเคมา2ดาวตัวแรก
条件はクリアされました。
นี่ไงนางเอกป่ะคนนี้ยูกะ
私たちは今日この
ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ว่าต้องการเซรีน่าเหมือนกันโอเคมา
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私
ตัวอะไรตัวซ้ำหรือเปล่าแล้วแต่ในท่านเลยค่ะปั๊บ
Hello, motherfucker.
นี่ไงล่ะ
もともと私の主は
<laughs> คาริน
ミレニアムそのものだ。
ผมยังชอบเลย special โอเคโอเคก็มายืนคู่กับ
今日だけ先生がご主人様だ。
ไอตัวซายะแล้วกัน
ゲヘナ学園
special 2 ตัวถือว่าคุ้มอยู่นะ 7 ตูมเนี่ยได้มาหลายตัวอยู่นะครับตัวที่จำเป็นนะ
給食部のチェリと言います。お腹が空いたら
แต่คงอยากได้มากกว่านี้แหละ
会えて嬉しい、
ก็คงไปเก็บเพชรมาเปิดเพิ่มแล้วกันนะฮะเพราะว่าบางตัวเนี่ยคือสำคัญอย่างเช่นอิโอริสำคัญมากนะครับแล้วก็เจชุนสำคัญมากใน
先生。ミレニアムの力を先生に見せてあげる。
PP นะฮะก็คงไปเก็บเพชรมาเปิดเพิ่มแหละนะครับ EP 2 ดูก่อนว่าตู้ออกหรือเปล่าเนี่ยมันหมดวันที่11เนี่ยคงเก็บเพชรอีกประมาณแบบสักวันที่10แล้วกันวันที่10คงจะทันนะคลิปในวันนี้ก็
また寝坊したのですか？
ถามว่าเกลือไหมเนี่ยก็ไม่เกลือนะถือว่าไม่เกลือ
またこうやって私を待たせるのでしたら、
ได้มาหลายตัวอยู่นะครับได้4ลุงหรือว่า3ดาวมาทั้งหมด4 ตัว5 ตัวเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่นะไม่ได้น่าเกลียดนะฮะถือว่าใช้ได้อยู่
直接起こしに行きます。
EP นี้สรุปแล้วคือได้น้อง2ตัวใหม่เนี่ย2ตัวเลยในคลิปเดียวกันแล้วก็คือตู้แรกด้วยนะคือตู้ยูสึเนี่ยคือมันหลุดมาเฉยนะเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอาน้องแต่ว่าน้องบอกว่าอยากมาหาจารหมีก็จัดไปแล้วพี่ก็จะปั้นน้องขึ้นมาแบบเบิ่มๆเลยแล้วกัน
Okay.
คนไหนที่เปิดเกลืออยู่ก็หวังว่าทุกคนจะไม่เกลือกันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ตัวละครที่อยากได้กันนะฮะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม